บึ้นบึ้นบึ้น
ม่วนนี่มัน ยิ้มมุยมุยวะ อืมคนอี นี่เก็บใส่ในนี่ลูกเก็บใส่ในนี่นี่เฮ็ดจั่งซี้
อันนี้อะไรครับ อันนั้นสีอะไร สีเขียว อันนี้สีหยัง สีส้ม
สีแด ง
อันนี้รูบิก เอารูบิกใส่ด้วยไหม ปิดเลย เอารองเท้าใส่ด้วยไหมเนี่ยถิ่มละแน่นี้ละ คนอาบน้ำไม่หอมมาเนาะไม่แม่หอมหน่อยแม่หอมหน่อยแอวแลนต่ำ <laughs> แต่เป็นบะเบิง เฮ้ยเฮ้ย